บ้านฮาเฮ
ตอน LIBELL MAGIC FLEX ชุดอุปกรณ์สำหรับตู้เข้ามุม
โดย Modern Form Home Decorative
เดี๋ยวเรามาเล่นทายคำถามกัน ถ้าใครตอบไม่ถูกเนี่ยจะต้องเลี้ยงบุฟเฟ่โอเคป่ะ
จัดไป
อ่า งั้นคำถามนะ ดาราต่างประเทศคนไหนที่มาเมืองไทยและกลับบ้านไม่ถูก
โอ้บูติลิส
ผิด
วิลสมิธ
ผิดยอมเปล่าย
อมครับ
อ่า งั้นเฉลยนะ ในเฉิน
เฉินเฉินแรก
เฉินหลง
เฉินก็ชื่อเฉินหลงไม่มาหลงทางเลยโอ้โห
ไม่รู้ถือว่าผิดนะ อ้าวเอาเป็นว่าสองคนต้องเลี้ยงบุฟเฟ่นะโธ่เสร็จเขา
ทุกคนทุกคนมีข่าวเด็ดข่าวใหญ่จะมาบอกค่ะ
อะไรอะ
ว่ามาดิ
ตอนนี้ project manager คนใหม่เข้ามาทำงานวันแรกได้ข่าวมานะคะว่าหน้าเนี่ยเป๊ะ หุ่นเสียแซบสามหกยี่สี่สามห้าค่ะ
เจ้านายคนใหม่
หน้าเป๊ะ
หุ่นเสียแซ่บเลยเหรอ
เป้าหมาย
มีไว้พุ่งชน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งพุ่งชนตอนนี้ถ้าพี่พุ่งชนตอนนี้รับรองต้องหงายเงือบกลับมาแน่
ๆทำไมอ่ะ
ก็เจ้านายคนนี้เขาเป็น perfectionist ทุกอย่างต้อง perfect สมบูรณ์แบบถ้าจะประจบเอาใจนายอ่ะต้องศึกษาข้อมูลนิดนึง
งั้นจัดข้อมูลมาเลยครับ
เจ้านายใหม่คนนี้เขารักการทำครัวมากๆอุปกรณ์ทำครัวทุกชิ้นน่ะต้อง perfect ที่สุดไม่ว่าจะเป็นหม้อมีดกระทะตะหลิวต้องดีที่สุด perfect ที่สุดของไม่ดีอ่ะอย่าหวังว่านายจะใช้เลยค่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอโอเคงั้นเรามาวางแผนปฏิบัติการจัดเครื่องครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดคุณภาพดีที่สุดเจ๋งที่สุดให้เจ้านายกันเถอะ
อืมงั้นได้เลยคนที่ช่วยเราได้เนี่ยมีแค่คนเดียว มิสเตอร์โฮมเท่านั้นมิสเตอร์โฮมครับมีไหมครับอุปกรณ์ที่รวมความเป็นสุดยอดทุกด้านมีไหมครับอุปกรณ์ที่จะใช้พื้นที่ในครัวได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมีไหมครับ
หยุดก่อนมีแน่นอนครับผม
บ้านฮาเฮ
ตอน LIBELL MAGIC FLEX ชุดอุปกรณ์สำหรับตู้เข้ามุม
โดย Modern Form Home Decorative
และอุปกรณ์ที่ว่านั้นก็คือ
เอาละครับมาทายกันดีกว่านะครับรอบนี้เนี่ยใครแพ้เลี้ยงไอติมเคีย
โอเค
จัดมาเลยแล้วกันถนนอะไรในประเทศไทยที่ทารุณกรรมสัตว์มากที่สุดตอบมาครับ
ถนนอะไรเหรอโอ้ยากอะ
ไม่รู้อะค่ะพี่
ไม่รู้ถือว่ายอมแล้วกันนะฮะถนนกำลูกกา
อ๋อเฮ้ย
เนี่ยลำลูกกา
เฮ้ยไม่รู้แหละพอแพ้แล้วเลี้ยงไอติมแล้วกันสองคนนะ
ขี้โก
งอ่ะโห
ถ้าตลกกันพอแล้วก็ฟังมิสเตอร์โฮมบ้างนะครับ
โอ้ลืมไปเลยอ่ะ
แล้วพวกเรากำลังตั้งใจฟังอยู่พอดีนะครับมิสเตอร์โฮมครับเราเนี่ยอยากรู้เลยว่าจะมีชุดครัวชุดไหนเนี่ยที่สามารถจะแบบว่าเป็น perfect ในทุกด้านเราจะได้เอาไปให้เจ้านายคนใหม่ของเรา
งั้นตามมิสเตอร์โฮมมาเลยครับ
ไปเลยครับไปด้วยครับพวกเรา
นี่ครับ LIBELL MAGIC FLEX ชุดอุปกรณ์สำหรับตู้เข้ามุมเปก้า คิดค้นและพัฒนาขึ้นเพื่อให้บริเวณภายในตู้เกิดการใช้งานได้อย่างคุ้มค่า โดย LIBELL MAGIC FLEX สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งตู้ล่างแบบธรรมดา และตู้ล่างแบบเข้ามุมครับผม
ว้าว
LIBELL MAGIC FLEX เหมาะสำหรับติดตั้งร่วมกับตู้เข้ามุมแบบหน้าบานดึง ที่มีความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร โดยอุปกรณ์จะยึดติดอยู่กับหน้าบาน เมื่อดึงเปิดชุดถาดทั้งด้านหน้าและด้านในจะเลื่อนตามออกมาโดยอัตโนมัติ ช่วยให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยล่ะครับ
โอ้โห อย่างนี้ต้องขอลองหน่อยแล้วมิสเตอร์โฮม
ได้เลยครับผม
จัดเลยถึงสะดวกสบายลื่นพรืดไอ้ยะ
เฮ้ย
แหมไม่ธรรมดาเนี่ย
เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับ LIBELL MAGIC FLEX ชุดอุปกรณ์ยังมีลูกเล่นด้านการใช้งานทั้งในเรื่องของระบบรางและตัวถาดอีกด้วยนะครับ ระบบรางเป็นระบบ Fast Fix ทุกชิ้นส่วนประกอบมาอย่างสมบูรณ์แบบติดตั้งง่าย พร้อมใช้งาน ตัวรางสามารถเปิดเลี้ยวได้อย่างนุ่มนวลด้วยองศาการเปิดที่จะทำให้ใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องเอื้อมมือเข้าไปหยิบของด้านใน พร้อมระบบ Self Close ที่จะช่วยปิดหน้าบานกลับในจังหวะสุดท้ายครับผม ส่วนตัวถาดมีทรงเหลี่ยมดีไซน์สวยโมเดิร์นด้วยการตัดขอบหน้าโชว์ผิวถาดที่เรียบเนียน ไร้รอยต่อ ตัวถาดติดตั้งเข้ากับรางและถอดทำความสะอาดได้ง่าย นอกเหนือจากความสวยงามแล้ว ยังใช้งานและจัดเก็บสิ่งของต่างๆ ได้อย่างสะดวก ชุดถาดมีให้เลือกสองสีคือ สีขาว และสีอลูมิเนียมครับผม
อือหือสมบูรณ์แบบอย่างนี้นะครับสิบปากว่าไม่เท่าลงมือทำนี่ขอลองได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
จัดไป
บ้านฮาเฮ
ตอน LIBELL MAGIC FLEX ชุดอุปกรณ์สำหรับตู้เข้ามุม
โดย Modern Form Home Decorative
โอ้โห เป็นไงอะถาดนี่สามารถถอดมันทำความสะอาดได้ แถมยังสามารถใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมได้อย่างง่ายมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แถมตัวถาดเนี่ยนะคะ ยังจัดของได้เยอะ
อืม
เรียงของก็ง่าย หยิบใช้ก็สะดวกอีกด้วยนะคะ
ใช่
ยังมีอีกนะครับ LIBELL MAGIC FLEX รับน้ำหนักได้มากถึง สามสิบสอง กิโลกรัม จึงสามารถจัดเก็บสิ่งต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดแบ่งพื้นที่ หรือการกระแทกตกหล่นเสียหาย เมื่อวางของในปริมาณมาก เพราะชุด LIBELL MAGIC FLEX มีลูกเล่นที่เป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยในการจัดเก็บ นั่นคือ อุปกรณ์แม่เหล็กแบ่งช่อง และแผ่นกันลื่น จึงมั่นใจได้ว่าทุกจังหวะของการเปิดปิดใช้งานจะเงียบเบา และนุ่มนวลอีกด้วยครับผม
อืม ขอลองหน่อยนะครับ โอ้โห นุ่มมากๆ
เออ
แน่นอนครับผม มิสเตอร์โฮมยังขอการันตีคุณภาพ LIBELL MAGIC FLEX ด้วย สาม รางวัลนี้เลยครับ Red Dot Design Award Product Design Award และ Interior Innovation Award ครับผม
โอ้โห ของดีมีรางวัลอย่างนี้ ตกลงผมเอานี่แหละครับ LIBELL MAGIC FLEX นะฮะ สามารถทำให้เราเนี่ยใช้พื้นที่ในตู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยแหละครับ เอาอันนี้ไปฝากเจ้านายนะ โอ้โห รับรองเขาชอบแน่นอนนะฮะ
อืม good idea เออขอบคุณมิสเตอร์โฮมากนะครับอุตส่าห์มาแนะนำอีกแล้ว
อ่า ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้โห นอบน้อมจริง
ยินดีครับผม มิสเตอร์โฮมาปัญหาเรื่องบ้านหมดแน่นอนครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
โอ้โห เร็วจริงๆ
มาเร็วเคมเร็วนะครับมิสเตอร์โฮม
โอ้โห นะ
ไหนๆเนี่ยเราก็ซื้อชุดครัวแบบสุดยอดขนาดนี้ไปให้ Project Manager ของเราแล้วเนี่ย
อืม
ขอชมชมหน่อยจ้า
เออหน่อยสิตั๊ก
จัดไปค่ะตามไป Facebook เขาด้วยนะคะ
เฟซบุ๊กเหรอพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
พี่หลุยพิมพ์คำว่าเอ่อ J O M นะคะ
J O M นะ
อ่าฮะ
จอมเหรอ
จอมใช่ไหมจอ้มอ่า
โอ ยชื่อชื่อน่ารักนะชื่อดูไทยๆดี
อืมเฮ้ย
โอ้ยไหนบอกสามหกยี่สี่สามห้านี่มัน
คนบ้าอะไรหน้าตาอย่างนี้ชื่อจอมเนี่ย
ก็เจ้านายอ่ะเขารูปร่างแบบนี้ หน้าก็เป๊ะหุ่นก็แซ่บแต่ตักไม่ได้บอกนะคะว่าเขาเป็นผู้หญิง พวกพี่อ่ะเข้าใจผิดตัวเองต่างหาก
เออแล้วตกลงเนี่ยเหรอจอม
ไปดีกว่า
โอ้ไม่น่าเลยตั๊กเล่นพี่ซะแล้วเนี่ย
เอ้า เข้าใจผิดเองต่างหาก
พี่ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ก่อนนะ
โอ้ ตายไฟด้วยอย่างนี้
<laughs> สมน้ำหน้า